ดวงชะตาวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้สิ่งที่ทำเล่น ๆ หรือไม่ได้คาดหวัง จะกลายเป็นประตูบานใหม่สู่โอกาสสำคัญในชีวิต ความสำเร็จจะมาในรูปแบบของชื่อเสียง และรายได้จากสิ่งที่คุณเคยทำไว้ในอดีต การงาน งานที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือไม่สำคัญ กลับได้รับความสนใจและทำให้ชื่อเสียงของคุณเป็นที่รู้จักมากขึ้น อาจเป็นงานอดิเรกที่กลายเป็นที่รู้จัก หรือโปรเจกต์ขนาดเล็กที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ใหญ่ และเปิดช่องทางการงานใหม่ ๆ ให้คุณ การเงินมีรายรับจากสิ่งที่คุณไม่ได้คิดว่าจะขายได้ เช่น งานเก่าๆ ของสะสม หรือทรัพย์สินที่เคยมองข้ามไป การติดต่อเจรจาด้านการเงินจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่คาดไม่ถึง ความรักสำหรับคนโสด มีคนที่ญาติหรือคนรู้จักแนะนำเข้ามาให้ทำความรู้จัก ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะมั่นคงและจริงจังในระยะยาว เนื่องจากมีพื้นฐานมาจากความไว้วางใจ และการแนะนำจากคนใกล้ตัวสำหรับคนมีคู่ คุณและคนรักจะได้ใช้เวลาอยู่บ้านทำกิจกรรมเล็กๆ ร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกอบอุ่นและมั่นคงในความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนจิตใจอย่างเพียงพอ การนั่งสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลายจากความวุ่นวายในแต่ละวันได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือการมองข้ามศักยภาพของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว รวมถึงการประเมินค่าของตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง ซึ่งอาจทำให้คุณพลาดโอกาสทางการงานและการเงินที่ยิ่งใหญ่ไปได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงานให้ความสำคัญกับงานอดิเรก หรืองานที่คิดว่าจะทำเงินไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจกลายเป็นช่องทางอาชีพใหม่ในอนาคต ด้านการเงิน ลองสำรวจของเก่าหรือผลงานที่เคยทำไว้ เพราะอาจมีมูลค่ามากกว่าที่คิด ด้านความรัก ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มั่นคงและอบอุ่นในปัจจุบัน แทนที่จะมองหาความตื่นเต้นเพียงอย่างเดียว ข้อแนะนำเพิ่มเติม การนั่งสมาธิสั้นๆ ก่อนนอน จะช่วยให้จิตใจสงบและสามารถมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ได้อย่างชัดเจน